สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้พบเจอพี่จ่าเช่นเคยครับ พี่จ่าพาซ่อมวันนี้พามาดูการซัมซุงนะครับ แอล ซี ดี ที วี นะครับ ขนาด สามสิบสอง นิ้วครับ ตัวนี้เป็นไฟ เอ ซี กระแสสลับนะครับ อาการมีว่า เสียบปลั๊กกด power ปั๊บ จะมีแต่เสียงครับ อ่ะ ไม่มีภาพครับ พอเราเสียบกล่องไปขึ้นแต่เสียงครับไม่มีภาพ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันเป็นอะไรกัน ครับ หลังจากที่เรารื้อฝาครอบหลังออกนะครับ รื้อมาเราก็จะเจอ โอ้โห มด เพียบเลยครับ มดตรงนี้ไม่พอนะครับ นี่เลย ตรง supply ครับ ไม่รู้ว่าตัวไหนเสียบ้างเดี๋ยวลอง เราจะมาลองเช็คดูนะครับ ครับ หลังจากที่เราทำการยิงแผ่นยึดนะครับ โอ้โห ไม่รู้ตัวไหนไหม้บ้างครับ ต้องมาลองวัดดูนะครับ ดูรอยไหม้นะครับ เจ๋งเป้งเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเช็คดู ไหม้ทั้งบอร์ดเลยนะครับ พอเราเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ ดังแปะแปะแปะตลอดนะฮะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราก็จะมารื้อนะครับ รื้อกาดหลัง รุ่นนี้นะครับ แอล เอ สามสอง อี สี่ศูนย์สอง อี สอง อาร์ แล้วก็ใช้เทียบได้กับรุ่น แอล เอ สามสอง อี สี่สองศูนย์ ครับ อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะมารื้อดูใช่ นี่คือบอร์ดตัวเจ้าปัญหานะครับ ที่ว่าเรารื้อให้ดูรอบนะครับ รอยไหม้เต็มเลย ครับ หลังจากที่เราได้สั่งอะไหล่มาแล้วครับ ตัวนี้เป็นตัวตัวเก่านะครับ ที่มันไหม้ครับ เนี่ยครับให้สังเกตดูครับ อย่างที่ข้างต้นคลิปที่ผมได้ ถ่ายพวกมดให้ดูครับ อันนี้เป็นบอร์ดใหม่ครับ เราก็ได้ทำการยึดน็อต เข้าไปบางตัวนะครับ เดี๋ยวเราก็ จะยึดน็อตให้เสร็จเลยนะครับ ค่อยๆยิงครับ ถ้าไม่แน่ใจก็ เอาไขควงนะครับพันเอา เดี๋ยวบอร์ดจะแตก โอเคครับ จากนั้นเราก็จะไปลองที่ ลองต่อเข้ากับกล่องเลยครับ โอเค ปักเสียบไหม แป๊บนึงครับ แป๊บนึง เดี๋ยวเราก็มา ลองเปิดดูครับ โอเคมีเสียง เสียงเปิดโหมดขึ้นแล้วครับอ่าครับ โอเค ครับ ภาพสัญญาณชัดเจน โดนมดนะครับช็อตมด มดมาทำรังในบอร์ดนะครับ เลยได้ต้องทำการ ซ่อมบางจุดก็คงจะไม่คุ้มค่านะครับ สั่งใหม่ใหม่ดีกว่าครับ มันมีแบบสำเร็จเลยนะครับสามารถสั่งได้ โอเค ครับหลังจากที่เรา พ่วงเข้ากับกล่องแล้วครับเราก็จะมาลองเทสดูนะครับ โอเค ไอ พี เอ็ม เดี๋ยวรอสักพักนะครับโอเคไฟเขียวขึ้นแล้ว โอเคครับ ภาพเสียงชัดชัดเจนครับ ครับคลิปนี้ก็เกิดจากอาการบอร์ด power supply ช็อตนะครับทำให้เสียหายไม่สามารถส่งสัญญาณให้แผ่นทีคอนอะไรได้นะครับ ก็ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆช่างนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่จ๋าเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิป ต่อๆไปด้วยครับ วันนี้สวัสดีครับ